ก็สวัสดีครับ วันนี้ Top Solar Cell Ayutthaya นะครับ ก็เข้ามา ที่เขตสุขุมวิทนะครับ นะครับ ก็ ลูกค้าให้ทำการนะครับ แก้ไขนะครับ โดยการยกแบตขึ้นหนีน้ำท่วมนะครับ เพราะในเขตสุขุมวิทก็มีน้ำท่วมทุกๆปีนะครับ ใน ในเขตสุขุมวิทซอย ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ก็ <coughs> ชอบมีน้ำท่วมเข้ามาในพื้นที่บ้านของลูกค้านะครับ ทางเราก็ได้มาติดตั้งโซลาร์เซลล์ในระบบ หก กิโลวัตต์นี่ครับ มา โดยประมาณ สอง สอง ปีเจ็ดเดือนแล้วนะครับนะฮะมารอบแรกนะครับ ใน ปีที่แล้วนะครับ ลูกค้าก็ได้มายกขึ้นที่ อิฐหนึ่งก้อนนะครับนะฮะรอบนี้ก็ กังวลใจนะครับเรื่อง น้ำจาก เขตภาค เหนือนะครับ เขตภาคเหนือที่มีมวลน้ำปริมาณมากนะครับ ลูกค้าก็กังวลนะครับ ให้ทางเรามายกนะครับ แบตขึ้นโดยประมาณ เจ็ดสิบ เซนถึง หนึ่ง เมตรนะครับ ทางเราก็นะครับ ไม่นิ่งดูดายนะครับ เข้ามาแก้ไขยกขึ้นให้กับลูกค้าตาม ความต้องการของลูกค้านะครับ นะฮะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอส่งงานลูกค้าเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ Top Solar Cell นะครับ ขอสวัสดีครับ